ก๊อกก๊อกก๊อกวงการสร้างภาพด้วย AI มีสะเทือน Midjourney ประกาศให้ใช้ฟรีแล้วนะ แถมให้ใช้ผ่านหน้าเว็บไซต์ด้วย บอกเลยว่าง่ายสุด รีบไปใช้ด่วนเลยนะครับ วันนี้นะครับข่าวใหญ่เลยก็คือ Midjourney นะที่ถือเป็น Generative AI สร้างภาพเนี่ยได้ปล่อยให้ใช้งานแล้วนะ ผลงานของเขาเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าอลังการและสวยมากนะ เขาให้ใช้ฟรี 25 เครดิตผ่านหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็ search อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเจอ midjourney.com เราก็สามารถเข้าไปใช้ได้เลยนะ โดยการกดไปที่ Login นะครับ ตรงนี้ก็สามารถ Login Discord หรือ Gmail ของเราได้เลย พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็เลือกไปในส่วนของ Create ได้เลยนะ ตรงนี้นะครับก็หลักการทำงานเหมือนปกติก็คือเราป้อน prompt ไปนะ แนะนำให้ป้อน prompt เป็นภาษาอังกฤษนะครับ บอกเลยว่าภาพออกมาสวยแน่นะ อันนี้อย่างที่ผมบอกก็คือเด็กนักเรียนกำลังเดินขึ้นเขาไปโรงเรียนนะ ลองมาดูกันนะครับว่าภาพที่ออกมาจะเป็นยังไง รอแป๊บหนึ่งนะครับ ภาพเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ โดยเขาจะสร้างภาพออกมาทั้งหมด 4 ภาพด้วยกันนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนะครับสร้าง AI มาหลายตัว ผมรู้สึกจริงๆว่า Midjourney นี่คือสร้างสวยสุดเหมือนจริงที่สุดนะครับ หลายๆ ภาพนี่คือแบบนึกว่าภาพถ่ายยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ถ้าถูกใจก็กดดาวน์โหลดด้านบนได้เลยนะ เราก็จะได้ในส่วนของภาพออกมาง่ายๆ แค่นี้เอง โดยรูปจะออกมาเป็นแบบนี้นะ เมื่อเทียบกับ Adobe Firefly นะ ต้องบอกว่าความสมจริงน้อยกว่ามากนะครับ หรือถ้าเทียบกับ Copilot นี่คือความสวยนี่คือสู้ Midjourney ไม่ได้เลย โอเค ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้กันไว้นะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ